งบไม่ถึง 50,000 แต่ได้คอมที่ทั้งแรง ทั้งสวย เครื่องนี้เหมาะมาก ทั้งคนทำงาน ทั้งคนเล่นเกม ไม่ต้องอัปเดตบ่อย สเปคในเครื่องนี้ได้เป็นตัว CPU Intel Core i5 14400F Mainboard ASRock B760M Pro RS DDR5 RAM Corsair Vengeance RGB DDR5 32 GB SSD Kingston NV3 1 TB การ์ดจอ Gigabyte GeForce RTX 5060 Ti Aero OC 16 GB Power Supply Thermaltake ToughPower GX3 Gold CPU Cooling ID Cooling SL360 Liquid Cooling Case Thermaltake The Tower 300 ไว้ ทั้งหมดนี้ราคารวม 46,430 บาท เครื่องนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่ามากในงบนี้ หากสนใจทักแชทหรือคอมเมนต์มาได้เลย The Tower Computer เราจัดให้ตามงบ ครบจบทุกความต้องการ